ใครๆก็รักหัววัวคันไถ ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไถ ชาวนาชาวไร่
ปุ๋ยเต็มสูตรผลผลิตเต็มร้อยต้องปุ๋ยหัววัวคันไถปุ๋ยตราหัววัวคันไถเป็นปุ๋ยปั่นเม็ดคุณภาพสูงผลิตด้วยวัตถุดิบนำเข้าจากต่างประเทศผ่านกระบวนการผลิตที่ทันสมัยธาตุอาหารครบเต็มสูตรสามารถใช้ได้ทั้งนาข้าวข้าวโพดมันสำปะหลังอ้อยผักผลไม้ปาล์มน้ำมันและยางพาราปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถมีให้เลือกมากมายหลายสูตรตามความต้องการของพืชไม่ว่าจะเป็นสูตร สิบห้า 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 พรีเมียม สิบหก แปด แปด สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ สิบหก สิบสอง แปด สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ สิบห้า เจ็ด สิบแปด และสูตรอื่นๆอีกมากมายพี่น้องเกษตรกรสามารถหาซื้อปุ๋ยตราหัววัวคันไถได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วประเทศ
สี่สิบปีแล้วหัววัวคันไถ วางใจเราได้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไถ